สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราจะมาเปิดกล่องนี้นะคะ นี่ Molly นะคะ Original Princess นะคะ Mega Royal Molly 400% นะคะนี่ อันนี้เป็นของแฟนนะคะ พอดีเขาอ่ะมีตัวที่เป็นแบบ 1000% นะคะ มีอยู่แล้ว แล้วเขาอ่ะก็อยากจะได้ตัวเล็กมาแบบมาวางคู่กันนะคะ เขาก็เลยไปซื้อมานะคะ แต่ว่าเขาให้เราเป็นคนเปิดให้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาทำการเปิดนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เราแกะพลาสติกออกแค่ด้านบนนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นการ์ดของเขานะ สีดำ เดี๋ยวขอแกะการ์ดให้ดู เอ๊ะ เดี๋ยวค่อยแกะการ์ดแล้วกันนะ โชว์ตัวก่อนแล้วกัน อู้ น่ารักนะคะนี่ เดี๋ยวก่อนนะ 1000% ก็ใหญ่มากเลยค่ะ ไว้ที่ทำงานแฟนนะคะ เขาวางไว้ที่ทำงานเนาะ ปึ๊บ นี่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวาง อ๋อ ลืมบอกว่าเขาน่าจะมี2แบบนะใช่ไหม เนี่ย ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่ะ ไว้ตรงนี้ได้ไหมคะ ขอไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เขาจะมาเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราแกะให้ดูนะคะ น้องเขาอยู่ในพลาสติกนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะ โอเค ขอเอาดึงตัวน้องเขาออกมาก่อนนะ นี่นะคะ ไม่ใช่ของเรานะคะ ก็เลยต้องแบบแกะระวังนิดนึงเนาะ มันเป็นของคนอื่นนะคะ โอ้ น่ารักมาก คือผมแบบเหลืองแบบเหลืองเลยนะคะ เหลืองมาก แล้วก็ตาสีเอา turquoise นะคะ ชุดก็จะเป็นแบบลายดอกไม้นะคะ สีน้ำเงิน ตัวก็จะใสๆนะคะ ข้างในใสๆเห็นไหม รู้เห็นไหม นี่ ก็ดัดแขนดัดอะไรได้นะคะ เดี๋ยวเอามงกุฎน้องออกมาให้นะคะ นี่นะคะ มงกุฎก็จะเป็นอย่างนี้ โอ้ เดี๋ยวนะ นี่นะคะ เป็นตัว K นะคะ เคนนี่ นี่ เขามีแม่เหล็กนะคะ ด้านใน ก็คือพอเราวางปุ๊บเนี่ย เขาก็จะดูดเข้าไปเลยนะคะ ปรับองศาได้ไหม เมื่อกี้มันดูดเข้าไปเลยเนาะทุกคน นี่นะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ มันเป็นแม่เหล็กเนาะ หัวสวยจังเลยนะคะ ตอนไม่ใส่ก็น่ารักดีนะคะ นี่ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ ผมสั้นนะคะ ผมกระดกนะคะ เป็นเป็ด <laughs> นี่นะคะ สวมมงให้น้อง นี่ค่ะ อู้น่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูการ์ดนะคะ ว่าการ์ดเป็นยังไง การ์ดก็เป็นสีดำนะคะ ผิวสัมผัสมันดีมากเลย นี่นะคะ ก็จะเป็นการ์ดอันนี้ Mega Royal Molly นะคะ 400% นะคะ Original Princess นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีทองทองนูนๆนะคะ เขาพิมพ์ปั๊มนูนนะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็เป็นแบบ Pop Mart หน้าเขาสวยเนาะ นี่ ให้ดูใกล้ๆ นี่นะคะ พอใส่มงกุฎแล้วแบบตัวค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสแบบถ้าเราไปที่ทำงานแฟนนะคะ เดี๋ยวอาจจะแบบถ่ายเป็นคลิปสั้นๆมาให้ดูนะคะ ว่าตัวใหญ่ 1000% เขาเป็นยังไงนะคะ ถ้ามีโอกาสนะ เดี๋ยวจะแบบลองถ่ายมาให้ดูนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ